สีแบบ เอ้ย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  โอ้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GBZ-THAILAND เด้อ วันนี้นะฮะเราก็จะไปที่สุวรรณภูมิไปที่โค้งคารายกันนะครับ ก็วันนี้ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมแถมวันนี้มี meeting ด้วยนะ meeting อะไรนะ meeting ขาลายทีม นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนจะเยอะหรือเปล่า นะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่เส้นลาดกระบังนะฮะโอ้โห รถ คนเยอะมาก รถติด <coughs> ดราม่าไหมเนี่ย ไม่หรอกมั้งเนาะ ไฟแดงอยู่เลย <laughs> อย่าว่าผมนะ ตามเขาหน่อยเดี๋ยวข้างหลังคันหลังเขาจะบีบแตรด่าเอา โอ้ยโอ้ย ไปครับทุกคนไปเลยไปเลยเราวันนี้ go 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 <laughs> โดด ไปกันนะครับอดีบ จุ๊บ ตรงนี้มันชันมากเลยไม่มีใครแก้สักที ขี่ทีไรเรียบข้ามผ่านแต่ละทีนี่กระโดดเป็นกบเลย เฮ้ยสะพานนี้ สะพานที่คุ้นเคย นานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้มาอัดคลิปแบบนี้เพราะอะไรขี้เกียจ ไป โอ้ย โคตรมัน บรรยากาศกำลังดีนะฮะ ไป รถโล่งมากเลยโอ้ไฟแดง ไม่ทันเขียวอีกแล้ว ผมไม่ทันไฟเขียวอีกแล้วไม่นะลืมหมุนโทรศัพท์ดีโทรศัพท์ไม่ตก โอ้โห ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมเมื่อกี้โทรศัพท์ผมมันกระดกนะ ไอ้เจ้า ตากล้องบอกว่าเลิกถ่ายประมาณ 6:30 ใช่ปะ เวลาเดิม นะฮะADV 350ไหนดูดิใช่ปะ อ้าว ไหนขอดูเวลาตากล้องสิ10 วิ วันนี้ 7 โมงถึง 8 โมงฮะ ตอนนี้40แล้ว เอ้คุณขุนคันนี้ เวลาใกล้แล้ว <coughs> ขอแซดหน่อยนะครับไปแล้ว ตำรวจจะจับกูไหมเนี่ย <laughs> 6 โมงนะฮะ6 โมง วันนี้6 โมงว่ะปกติ 6:30 เพิ่งตื่นด้วยเรา ตื่นแล้วก็ออกมาเลยข้างหน้านั้นอะไรน่ะ อ้าวกูละคัน <laughs> กูจะรอเลยเฮีย โอ้ วาย โอ้ยเสียง พี่ขอหนักๆขอหนักๆขอหนึ่งเต็บโอ้ยไม่รู้ว่าใครนะฮะ โอ้โหมีโอ้ยหุละคัน <laughs> แล้วหุละคันแล้วหุละเคนวะหุละเคนมั้ง ขอตามตูดหน่อย โอ้ yeah shit oh man <laughs> สีแบบอ้อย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  พี่เอ็มขอหนึ่ง step โอ้โหเสียง อ๋อแต่รถติดไปแล้วขอไม่ว่างแล้วไปก่อนนะครับโอ้ยสวยมาก มีบุญนี่จะดีมากเลยถ้ามีบุญได้จับนะ ไม่รู้อีกนานไหม <laughs> ว้าว โอ้โหแบบแม่เจ้าอีก10 นาทีนะฮะ <coughs> อ๋อ เจ็ดเค เสียง <laughs> กูนี่มองค้างเลย ไปดีกว่า ไปดีกว่าแล้วไม่อยู่แล้ว รอบไม่ตัดกูไม่เปลี่ยน <laughs> ลองเล่นเปลี่ยนดีกว่า อ๋อ no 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 มันจังสวยสดงดงามอะไรเช่นนี้ อ๋อ นี่กูเป็นบ้าอะไรเนี่ย ไปดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ขอหมอบแล้วไปหมอบยาวๆเราวิ่งได้เท่าไหร่108เองเหรอ จริงเนี่ย จริงดิโอ้โห โอ้โห108 181 181โต้ลมนะเนี่ยโต้ลมนะเนี่ย182พอแล้วยกคันเร่งแล้วคันหน้าไม่ตีไฟเลี้ยว คันหน้าไม่ตีไฟเลี้ยว อย่าดราม่านะครับ <laughs> ผมไม่รู้ผมพร่ำเพ้ออะไรของผมนะ ตอนเนี้ยไปแล้ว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  ของเกณฑ์นี่รถเยอะมากบอกเลย บอกได้คำเดียวว่าเยอะมากๆ โอ้ ผมกลัวเนี่ยกลัวดราม่ามากเลยเพราะจอแม่ง จอมันจอแบบมันใหญ่โคตรๆแหละแล้วมันเห็นตัวเลขโคตรชัด ว้าว Z800 สีน้ำเงินล้อทองด้วยเป็นไงล่ะ น้ำมันกระพริบแล้วน้ำมันหมดแล้วว้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเติม เพราะว่าอะไรเราต้องมาหาตากล้องก่อนนะฮะไม่รู้ว่าตากล้องเลิกถ่ายหรือยัง มันอยู่คันเดียวแหละบอกเลย บอกได้คำเดียวว่ามันอยู่คันเดียว เมื่อวานก็ไม่ได้สาดโค้งนะเมื่อวานโอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ เอ๊ะด้านข้างหน้านั่นใครหนา โอ้เสียเม็ดเรานี่เอง สวัสดีครับ ไปไหม โอ้ยโดนไปแล้วสับโดนไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว <laughs> เสียเม็ดเราสับโดดไปเลยฮะ โอ้โหวันนี้ตากล้องโคตรเยอะ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ ZX14 ฮะ ฮะ
ต้องเลิกงานเหรอ
อ๋อเพิ่งตื่นเป๊ะดีครับ เป๊ะดีครับ อ้าวตากล้องมองไม่เห็นอีก